พอฟังไอ้เรื่องเล่าของไอ้สองคนเมื่อกี้นะผมก็มันมีมีเรื่องหนึ่งที่ที่มีความคล้ายๆกันไอ้เรื่องเรื่องที่ที่มาเคาะประตูเรื่องอะไรพวกเนี้ย
อืม
เออ มันก็มี <coughs> เรื่องเรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นประมาณ ร่วมๆสิบปีแล้วมั้งพี่
ครับผม
ใช่ ก็จะเกิด ช่วงนี้หรือช่วงเป็น ช่วงสงกรานต์พอดี
อ่า
อ่า พูดพูดแล้วขนลุกไอ้ไอ้เรื่องนี้พอผมจะเล่าทีไรแล้วแม่งขนลุกตลอดเลย
<laughs>
เออก็เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วแล้วกันผมผมไปเที่ยว
เออ
ผมไปเที่ยวที่จังหวัด นครนายก เอ้ยเราพูดพูดพูดที่จังหวัดได้ไหม
ได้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 กว้าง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 ๆอ่า
อ่าไปเที่ยวจังหวัดนครนายกไปไปไปเที่ยวน้ำตกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไปเที่ยวเที่ยวน้ำตกแห่งแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครนายก
อ่าฮะ
ก็อ่าผมผมผมก็ไปกับอ่าจะเรียกว่าอะไรดี แฟนเก่าแล้วกันอ่าไปไปเที่ยวกับแฟนเก่า
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
เมื่อเมื่อครั้งกันนู้นเออก็ก็ไปเที่ยวกันสองคนแล้วก็ ก็ ก็คือพวกพวกที่พักอะไรเงี้ยแล้ว อ่า ยังไงวะเอ้ยอยู่ดีก็ติดอ่างขึ้นมาตั้งไง
อ่าไปใจเย็นค่อยๆทบทวนค่อยๆทบทวนดี
อ่ะก็เอ่อพวกพวกที่พักอะไรเงี้ยครับ ก็ไปหาเอาดาบหน้ากันเลย ก็คือไปมันมันก็จะมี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 พวกป้ายข้างทางอะไรเงี้ยที่บอก บอกว่าอ่านี่เป็นรีสอร์ทนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็ไปไปสะดุดตากับชื่อชื่อชื่อที่พักอันหนึ่งอ่าผมผมก็โทรไปจองห้องพักปุ๊บ โอเคแล้วก็พอ พอ อ่าพอเข้าไปถึงห้องพักกันเนี่ยคือมันไอห้องพักเนี่ยมันจะเป็นเป็นรีสอร์ทที่ ซึ่งมันมันจะเข้าไปในป่า
ๆอืม
ก็ค่อนค่อนข้างลึกเหมือนกันนะน่าจะประมาณ สองกิโลได้ที่ที่ที่เข้าจากไอ้ไอ้ไอ้ถนนเส้นหลักของ ของไอ้ไอ้ ไอ้ตรงเนี้ย ผมก็เข้าผมก็เข้าไปช่วงนั้นมันก็ช่วงช่วงเย็นแล้วประมาณหกโมง
ครับ
เอ่อก็ก็ไปติดต่อห้องพักเสร็จเรียบร้อยก็คือมันจะมีเป็นบังกะโลเล็กๆประมาณสิบหลัง แล้วก็มีเรือนเป็น มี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  เรือนใหญ่อยู่อยู่เรือนหนึ่ง
อืม
แล้วแล้วก็ไอ้วันนั้นที่ผมไป คือมีมีแค่ห้องผมห้องเดียวที่ที่เข้าไปพัก ผมก็เลยเลือกห้องที่อยู่ใกล้กับไอ้ตัวไอ้นี่มากที่สุดเขาเรียกอะไรนะ อ่า reception
อ่าอ่าอ่า
ก็คือคือคือจะเป็นห้อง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  reception แล้วก็จะเป็นถัดมาก็จะเป็นห้องห้องผมเลยเป็นเป็นเป็นห้องแรก
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ อืมแล้วก็ก็พอพอเข้าไปพักคืนแรกก็โอเคก็นอนนอนกันปกติเลย
อืม
แล้วก็พอเช้าวันวันที่สองผมก็ออกไปเที่ยวกัน พอไปเที่ยวเสร็จ ก็ช่วงเย็นก็กลับมา
อืม
ห้องพักก็ขับขับมาตามทางเหมือนเดิมแล้วก็ ผมดัน เห็นเห็น เห็นบ้านหลังหนึ่งซึ่งมัน อยู่ในป่า
อืม
เหมือนบ้านร้างอ่ะพี่
อ่าอ่า
ก็คือมองมอง มองมองทะลุชายป่าไปใช่ไหมแล้วก็เห็นไอ้ไอ้บ้านหลังนี้
อ่า
อยู่ เออผม <coughs> ผมก็พูดพูดกับแฟนเก่าว่าไอ้ไอ้บ้านหลังนี้มัน น่ามาล่าท้าผีจังเลย
อ่า
<laughs> แล้วก็ก็ก็พูดไปงั้นแหละก็ ไม่ได้คิดอะไร
อืม
อ่าแล้วก็ ก็เข้าไปที่พักกัน แล้วก็นั่งกินอาหารกันเสร็จเรียบร้อยก็ ตั้งดูทีวีกัน ก็ช่วงช่วงเวลานั้นก็น่าน่าจะเกือบ ห้าทุ่มหรือ เที่ยงคืนเนี่ย
เวลาประมาณนี้เวลาประมาณนี้อ่ะ
อ่า แฟนเก่าผมเขาใช่ แฟนแฟนเก่าผมเขาเขาก็ อยู่บนเตียงแล้วแล้วผมก็นั่งอยู่นั่งอยู่ที่พื้น แล้วก็สักพักหนึ่งมันมีเสียงเสียงมาเคาะประตู
อืม
สามเคาะแบบ
จังหวะนี้
เสียงมีมีเสียงใช่มีมีมีเสียงมาเคาะประตู
อ่าจังหวะนี้เลยอ่า
ซึ่งไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้เสียงเคาะประตูมันมันจะเป็น ไอ้ไอ้ตัว ตัวประตูมันมันมันจะเป็น บานเลื่อนนะพี่
อ่าอ่า
ไอ้ที่เป็นเอออย่างนั้นแหละ
อ่า
ที่เหมือนประตูออฟฟิศอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออมันมันมันจะมีม่านมันจะมีม่านแล้วก็มันมันจะเป็นกระจก
อ่า
ผมก็เดินไปแล้วก็ไปไปแง้มแง้มม่านดูผมก็คิดว่าไอ้ คนดูแลมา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 เคาะเรียกอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมก็เลยเปิดม่านไปปุ๊บ มันก็ไม่มีใคร
อ่า
แล้วก็อืมผมก็มานั่ง ตั้งอยู่ที่เดิมอีกทีนึงแล้วก็ สักพักหนึ่งก็มีมีมีเสียงเคาะอีก
อืม
ป๊อกป๊อกป๊อกเออ แล้วทีนี้ ผมก็เดินกลับไปดูอีก มันก็ไม่มีใคร แล้วก็เริ่ม เริ่มมองกันเฮ้ยอยู่ดีมันอะไรก็ติดอ่างเยอะขนาดนี้
<laughs>
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
ขอขอหายใจก่อนอ่ะแล้วทีนี้ก็ ก็ มันเป็นยังไงไม่รู้พี่
<laughs> ฟังอยู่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  เรื่อง
ความตื่นเต้น
เออเรื่องจริงมันมักจะลนลานนิดนึงอ่ะ
อ่า อืมก็นั่นแหละก็ทีนี้ก็มองมองหน้ากับแฟนแล้วแล้วแฟนก็บอกว่าเป็นเสียงแอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็บอกว่า
อ่า
มันเป็นเป็นมันไม่ใช่เสียงแอร์คือมันเสียงเคาะประตู
อ่า
เออแล้วทีนี้ ผมก็ ก็กลับมานั่งที่เดิมอีกแล้วก็ก็คิดในใจว่าถ้าถ้าถ้ามีเสียงเคาะอีกผมผมจะรีบวิ่งไปดูเลย
อืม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 
แล้วก็สักพักหนึ่งก็ก็มีเสียงเคาะอีก
อ่า
ผมรีบวิ่งไปดูเลยพี่แล้วก็คือ
เห็นนะเจอไหม
มันก็ไม่มีใคร
เจอไหม
ไม่มี
ไม่เจอใช่ไหม
เงียบเชียบเออ แล้วก็แล้วก็สักพักหนึ่งจากเสียงที่เคาะประตูมันไปเคาะที่หน้าต่างแทน คือไอ้ไอ้ไอ้ตัวหน้าต่างมันมันมันจะอยู่ติดกับเตียงเลย
เดี๋ยวถามก่อน ว่า จังหวะ จังหวะเสียงเคาะจบกับจังหวะที่มิดวิ่งเข้าไปเปิดเลยเนี่ย ใช้ช่วงเวลาเนี่ยคิดว่า
ฮัลโหล
ได้ได้ยินป่ะ อ๋อเหรอ เออ
ได้ยินได้ยินได้ยินละเมื่อกี้เสียงมัน
เออ กำลังจะถามว่าจังหวะจังหวะเสียงเคาะเนี่ยกับจังหวะที่มิดวิ่งไปดูเนี่ย ใช้กี่วิกี่วิทันพอที่จะจะวิ่งหลบไหมเออทันพอที่คนจะวิ่งหลบไหม
คือ ไอ้ไอ้ไอ้ตรงที่ผมนั่งกับประตูเนี่ยห่างกันประมาณเมตรห้าสิบ ก็คือช่วงช่วงที่ไปจากตัวผมไปที่ประตูเนี่ยคือใช้เวลาไม่ไม่เกิน สองวิอ่ะ
อ่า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 
ปุ๊บรีบวิ่งไปเปิดเลย
อ่า
เออแล้วก็พอพอหลังหลังจากที่เสียงเคาะที่เสียงเสียงเคาะที่ประตูมันหายไปใช่ไหมก็ก็มาเป็นเคาะที่เคาะที่หน้าต่างแทน
อ่าอ่า
พอเคาะที่หน้าต่างแทนพอพอมีเสียงเคาะที่หน้าต่างแล้วก็จากเสียงเคาะหน้าต่างจะเป็นการ เสียงครูดครูดรอบบ้านเลยพี่
อ่าอ่าอ่า
เสียงแบบ อธิบายไม่ถูกเสียง
อ่าอ่า
เหมือนเสียงคนเอาเอาอะไรมาคูดรอบบ้าน
อ่า
ทั้งทั้งเคาะทั้งเคาะประตูทั้งทั้งเคาะหน้าต่างแล้วก็มีเสียงคูดรอบบ้าน แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมันมีเสียงคนเสียงเสียงเสียงอะไรเดินอยู่ข้างบนหลังคา
อ่าอ่า
ซึ่งหลังคาบังกะโลมันค่อนข้างจะเตี้ยใช่ไหม
เออเออเออ
สูง ประมาณ ห้าสิบหกสิบเซนนะครับไม่ไม่ไม่เกินเนี่ยผมว่านะ
อ่าอ่าอ่า
คือมันมันไม่มีมันมันไม่มีใครเข้าไปได้
อ่าอ่าอ่า
ก็ ก็คือเสียงเสียงมันมันเป็นมันมันทั้งเคาะทั้งเคาะหน้าต่างเคาะประตูแล้วก็แบบเสียงคูดรอบบ้านแล้วก็เสียงเดินข้างบนเนี่ย คือในในช่วงระยะเวลาที่มันเกิดเสียงอยู่เนี่ยคือ มันมันเกิดขึ้นตั้งอ่าช่วง ช่วงเที่ยงคืน
อืม
หรือหรือแต่ผมผมจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้นะคือช่วงเที่ยงคืนหรือหรือตีหนึ่งอะไรเงี้ยจนถึงถึง ช่วงช่วงตีสอง แล้ว แล้วไอ้ไอ้เสียงพวกนี้มันมันมัน มันก็หายไปหมดเลย
อืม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 
แล้วก็เออ แล้วก็ไอ้ในช่วงเวลานั้นอ่ะผมผมยังพิมพ์ Facebook เลยว่า สงสัยโดนผีหลอก
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบสามหรือสิบสี่เนี่ยเดี๋ยวไอ้ไทม์ไลน์เนี่ยมันมันจะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมอัพ Facebook แล้วเดี๋ยวนี้ Facebook มันจะมีนี่อยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ย้อน เกิดขึ้นในอดีต
คือก่อนหรือว่าก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกลับขึ้นมาอยู่
ก่อนโพสต์ก่อนหรือว่าหลังจากโดน
ไอ้ ตอนโดนเลยพี่
โหตอนโดนอ่ะ
ใช่
โอ้โอ
ก็นั่นแหละก็
้
ก็คือ แล้วก็พอพอหลังจากมันเงียบไปแล้วก็ผมก็พยายามพยายามข่มตาหลับกันไปพอพอเช้าปุ๊บ อ่าผมก็ไปก็คือ กะจะเช็คเอาท์ออกเลยอ่ะก็คือทีทีนี้ก็เข้าไปอาบน้ำ
อ่า
เข้าไปอาบน้ำแล้วในห้องน้ำมันจะมี มันจะมีช่องช่องระบายอากาศอยู่ช่องหนึ่งซึ่ง ก็ขนาด ขนาดประมาณเนี้ย
อ่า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 
เออ เออค่อนข้างใหญ่เหมือนกันแล้วแล้วก็ไอ้ตรงช่องเนี้ยมันมองไปเห็นบ้านไอ้ไอ้บ้านหลังนั้นไอ้ไอ้ไอ้ที่ผมพูดอะ
อ่า
ว่ามัน เออ แล้วก็ พอแล้วแล้วก็พอมองไปที่บ้านหลังนั้นใช่ไหมมันมันมีคนอยู่ไว้พี่มันมันไม่ใช่บ้านร้าง
อืม
เออมันมีมีคนมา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 ยืนกวาดใบใบไม้อยู่
ฮะมีคนกวักมืออยู่ไกลๆเหรอ
แล้วก็ มีมีคนมา กวาดใบไม้พี่
อ่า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 
เออแล้วก็สักพักพอผมมองไปใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ อยู่อยู่ดีๆมันมันมีมีลูกมะพร้าวมัน มันร่วงลงมา
อ่า
เออ แล้วก็ นั่นแหละแล้วผมก็รีบรีบรีบอาบน้ำรีบเช็คเอาท์ออกเลย
โอ้โห เดี๋ยวกันนะกำลังกำลังกำลังสงสัยว่าไอ้คนไอ้คนกวาดอ่ะเออเมื่อกี้เมื่อกี้ขาดช่วงไปนิดนึงยังไงนะ
อืมอืม
คนกวาดคนกวาดนั่นคือคนปกติป่ะ ต้องถามก่อน
คือคือเป็นคนปกติเลยพี่มันมันเหมือนว่ามันเป็นบ้านบ้านพักตากอากาศอะที่แบบ ที่ พอพอช่วงเทศกาลอะไรเงี้ยเขาเขามามา มา มาพักกันอะ
อ๋อ อ๋อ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 โอเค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 
แล้วก็เมื่อ เมื่อเร็วๆนี้เมื่อเมื่อช่วงปีที่แล้วมั้ง
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ผม ผมย้อนกลับไปที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
แค่ไปดูเฉยๆนะว่าว่าว่ามันยังอยู่หรือเปล่า
<laughs> มันยังอยู่ไหมอ่ะเออ
ก็ ยังอยู่
ก็ยังเปิดให้บริการอยู่ปกติ
ใช่เปิดให้บริการ
คิดว่าเป็น
ก็คือก็
คิดว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางป่ะ
โดยสรุปมัน
หรือยังไง
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็คือมันมันมันด้วยความปากเสียของผมเองแหละถ้าตันไปพูดอะไรเงี้ย ก็คือ
อ่าอ่า
ไอ้ พวกคนโบราณเขาก็พูดอยู่แล้วว่าเข้า เข้า